น่าฟลิปเป็นตัวประกอบใน BNA Brand New Animal เธอเป็นลูกสาวของจูเลียโนฟลิปและบีสแมนปลาโลมา เธอเป็นนักเรียนมัธยมต้นในร่างมนุษย์ของเธอ นีน่ามีผิวสีแทนดวงตากลมโต สีเทอร์ควอยซ์คิ้วสีฟ้าผมยาวสีน้ำทะเลรวบเป็นหางม้า และทาลิปสติกสีชมพู เธอสวมชุดเกาะอกสีขาวพร้อมริบบิ้นสีชมพูรอบเอวและปั๊มสีน้ำเงิน ในร่างโลมาของเธอแขนของเธอกลายเป็นครีบขาของเธอกลายเป็นหางของโลมาและเธอยังมีครีบหลังอีกด้วย ผิวของเธอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนพร้อมกับท้องสีขาว และดวงตาของเธอก็เบิกกว้างและเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทั้งหมด เธอรักษาชุดและผมของเธอนีน่าเป็นคนร่าเริงเปิดเผยและไร้เดียงสาเล็กน้อย เธอฝันถึงการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ในแผ่นดินใหญ่ ดังนั้นจึงใช้สื่อสังคมออนไลน์ของมนุษย์อย่างผิดกฎหมายและฟังเพลงของมนุษย์นีน่าประสบความสำเร็จในงานปาร์ตี้พบปะผู้คนใหม่ๆ และแสดงรูปร่างสัตว์ร้ายของเธออย่างมีความสุข นีน่าและมิชิรุพบกันโดยบังเอิญที่สวนสาธารณะในขณะที่นีน่ากำลังถ่ายทำ live stream นีน่าดีใจที่รู้ว่ามีมนุษย์คอยดูเธออยู่ มิจิรุถูกปลดและถามถึงพ่อของเธอ นีน่าบอกเลิกเขาและอธิบายว่าตามที่พ่อของเธอบอก คุณปู่ของเธอถูกจับและกินโดยมนุษย์ หรือพูดว่าพ่อของเธอนีน่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงวัยเยาว์อายุ 14 ปี ส่วนสายพันธุ์ของเธอเป็นปลาโลมาส่วนสถานะยังมีชีวิตอยู่ หากคุณชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง